ก็ต้องกราบ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
สวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้เนี่ยนะครับพี่จะมาสอนรับไอวอลฟรีๆถาวรกันยกเซิร์ฟเลยนะครับสำหรับไอวอลเขียวนั่นเองนะครับหลายคนยังไม่ ได้ดูนะครับว่าเป็นกิจกรรมอะไรแล้วก็จะมีรูปร่างลักษณะแบบไหนนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพามาดูกันเลยนะครับสำหรับไอวอลใหม่นั่นเองนะครับที่ GM จะแจกฟรีๆได้กันถาวรกันยกเซิร์ฟเลย นะครับก่อนจะดูคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe 1กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวพี่พาไปดู ในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาเมื่อเช้าวันก่อนนะครับช่วง3โมงเช้าที่ผ่านมานะครับก็จะมีกิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นร้านค้าโมโคแฟนตาซีนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูก็จะเป็นร้านค้าซูเปอร์แฟนตาซีนะครับก็คือ จะมีของรางวัลเนี่ยให้เลือกนะครับ6อย่างด้วยกันนะครับก็จะมีดาบคาตานะแล้วก็มีท่าทางนะครับก็จะมีของเก่าเข้ามานั่นเอง นะครับในส่วนนี้เนี่ยดาบคาตานะพี่น่าจะมีแล้วหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวขอเป็นท่าทางละกัน นะครับแล้วก็จะมี รางวัลที่2นะครับให้เลือกเหมือนกันนะครับขอเป็นตั๋วละกันแล้วก็จะมีบัตรเป็นชื่อนะครับมี skin คู่หูมีกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับผมในส่วนนี้เนาะขอเลือกเป็นตั๋วละกันนะครับปั๊บโอเคพอเลือกแบบนี้เสร็จนะครับเราแน่ใจเนี่ยนะครับเราก็กดถัดไปไปได้เลยนะครับแล้วก็หรือว่าใครอยากกดแนะนำเนี่ยก็น่าเขาแนะนำให้หรือเปล่านะครับ อ๋อไม่มี item แนะนำหรือว่าเรากดออกเนี่ยเขาให้กดตัวนี้นะครับผมใครที่กดเลือกแนะนำเขาจะเลือกให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะมาทีนี้พี่ขอเลือกแบบนี้แล้วกันนะครับตามใจชอบนะครับแล้วก็กดถัดไปครับผมปั๊บ รางวัลที่เลือกก็คือ6อย่างนี้เรามั่นใจก็กดยืนยันมาได้เลยนะครับปั๊บมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับเพชรในการสุ่มก็คือธรรมดา9เพชรนะครับแล้วก็พิเศษบวกโบนัสเนี่ยก็คือ19เพชรนั่นเองเฮ้ยถูกนะครั้งแรกลด 50% เลยนะครับมาเดี๋ยวขอเริ่มแบบพิเศษละกันนะครับ19เพชรไปลุยดูซิว่าจะได้อะไรนะครับ เรียบร้อย ได้เป็นตั๋วนะครับไดมอนด์นะครับอ๋อก็จะจับคู่กันนะครับแบบนี้นะครับครั้งต่อไปคือ89เพชร มาสักทีดิเป็นยังไง ปั๊บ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 ท่าทางเรียบร้อยโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการสุ่มก็ง่ายๆนะครับผมก็คือถ้าเราได้เลข6ก็คือจะคู่กับเลข6ข้างนอกด้วยก็จะเป็นรางวัลโบนัสนั่นเอง นะครับผมสมมติพี่ได้มาเลข1ใช่ไหมพี่ก็จะได้2อันเลยในส่วนท่าทางแล้วก็ดาบคาตานะนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมนี้ก็มีถึงวันที่ 1 ตุลาคมเลยนะครับผมยาวๆกันไปเลยเนาะทีนี้ มาเดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนกิจกรรมสายฟรีกันดีกว่าสำหรับไอวอลจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ pjspin.com เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม500 บาทขึ้นไปรับฟรีๆอีก500 บาทฟรีๆเลยนะครับโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับผมลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามากดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยนะครับแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับง่ายๆนะครับผมเนาะโอเคนะครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับผมแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยโอน wallet ไปที่เบอร์ 0648985233นั่นเองเราใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไป ตามงบน้องๆเลยแต่พี่แนะนำคือเติม500 บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีอีก500 บาทเลยนะครับผมจากนั้นก็กด ตรวจสอบยอดได้เลยนะครับเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับทีนี้ใครนะครับที่อยากสุ่ม ID ท่าปักธงเนี่ยก็มาสุ่มตรงนี้ได้เลยเนี่ยเห็นไหมนะครับเขาบอกว่าไม่มีเกลือ 100% เลยนะครับผมตอนนี้เว็บน่าจะยังบั๊กอยู่นะครับเห็นน้องคนนึงทักมาบอกพี่ว่าได้ ID ท่าปักธงไปแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีเกมใหม่ด้วยนะครับเป็นเกม เศรษฐีนะครับเกมเศรษฐีลุ้นของเทพก็จะมี ID ท่าปักธงกันด้วยนี่เลยนะครับครั้งละ20เครดิตเท่านั้นนะครับพอเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงเนี่ยก็กดมาที่ติดต่อตรงนี้ได้เลยนะครับผมมันจะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับผมเราก็ทักไปบอกเลยว่าเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงนี่เขาส่งให้ไปใน5นาทีเลยนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับ500 บาทฟรีๆเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับผม โอเคนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมตรงนี้กันเลยนะครับว่าอยู่ในตรงไหนเนาะก็จะอยู่ในส่วน กิจกรรมหน้าปฏิทินอันแรกเลยนะครับนี่รวมกิจกรรม Free Fire Max นั่นเองนะครับก็จะเป็นกิจกรรม Free Fire Max เปิดให้ดาวน์โหลดเปิดให้เล่นเนี่ยวันที่ 28 นะครับก็คือหลังอัปเดตก็จะมีของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์นะครับรูปพื้นหลังนะครับร่มชูชีพนะครับผมอันนี้เป็นรางวัลล็อกอินนะครับแล้วก็มี skin ปืนนะครับผมแล้วก็มี skin คู่หูสัตว์เลี้ยงนะครับมี airboard นะครับมี บัตรสร้างบ้านบัตรสร้างห้องนะครับในส่วนนี้เนาะเป็นบัตรสร้างบ้านที่แบบใน Free Fire Max ที่อัปเดตไปนะแล้วก็จะมีตาตัวนี้เดี๋ยวพี่พามาดูนะครับแล้วก็จะมีชุด Free Fire Max นะครับผมในส่วนนี้วันที่ 30นะครับเรามีตั๋ว EVO แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือ ไอวอลเนี่ยเราจะได้รับฟรีๆก็คือตะลุยโหมด 4v4 แผนที่ใหม่ใน Free Fire Max นั่นเองนะครับวันที่ 8 ตุลานั่นเองนะครับยาวๆกันไปเลยนะครับผมก็คือ เดือนหน้านั่นเองนะครับก็จะมีแจกในส่วน ไอวอลหัวกะโหลกตัวนี้นะครับไอวอลเขียวหัวกะโหลกแล้วก็จะมีบัตรสร้างบ้านนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับผมมาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับสลับตัวนี้เนาะ ไปเราไปดูกันเลยนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยสลับหน้าตาไอวอลนะครับนี่ข้างหน้าข้างหลังก็ลวดลายเดียวกันนะก็จะเป็นโมเดลเดิมนะครับสำหรับโมเดลไอวอลเนี่ยก็เป็นแบบเดิมเลยแต่ว่าเปลี่ยนแค่รูปภาพเฉยๆนะครับในส่วนนี้ก็เป็นหัวกะโหลกแล้วก็จะมี ลวดลายสีเขียวนะครับนี่ประมาณนี้ดูใกล้ๆครับผมสวยไหมก็พอได้นะพี่ว่าก็พอได้มันดูเด่นๆดีนะครับสีเขียวนะครับแล้วก็จะมีหัวกะโหลกตรงกลางนะครับเนี่ยประมาณนี้เวลาถือก็เนี่ยประมาณนี้ก็มีลูกเขียวๆโอ้โหอย่างเท่ นะครับผมเนาะประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นตานะครับตาของ กิจกรรม Free Fire Max นั่นเองนะครับนี่เป็นไงเป็นหัวกะโหลกแล้วก็มีดาบไขว้กันอยู่นะครับสำหรับข้างล่างเนาะแล้วก็มีอักษรตัว S นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตาของกิจกรรม Booyah Day นะครับซีซั่น2นั่นเองนะครับก็จะมี น่าจะกิจกรรมน่าจะเข้ามาพร้อมกันนะถ้าพี่เดานะ Booyah Day เนี่ยน่าจะเข้าในส่วน Free Fire ธรรมดานะครับส่วนFree Fire Max ก็จะเป็นตาตัวนี้นะครับให้พี่เดานะน่าจะเดาถูกนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรม Free Fire Max ก็จะเปิดให้เล่นสิ้นเดือนนี้นะครับแล้วก็ พี่ขอฝากไว้ด้วยอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับ Free Fire Max ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมใครที่ ยังไม่มากดลิงก์ให้พี่เนี่ยนะครับรีบๆเลยนะครับเดี๋ยวจะอดบัตร Garena ฟรีๆกันนะครับผมในส่วนนี้นะครับมีคนกดให้พี่แล้ว 5,319 คนนะครับถ้าพี่ยังติดลำดับ 2 อยู่ถึงวันที่ 28 วันเปิดตัวเกมเนี่ยพี่มีของรางวัลเพิ่มให้แน่นอนนะครับในส่วนนี้นะครับแต่ว่าถ้าแซงเกมเนี่ยไม่น่าได้แล้วแหละนะเพราะว่าเกมไป 13,000 แล้วนะครับผมน่าจะยากนะครับก็ ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกิจกรรม ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับหลายคนยังไม่เข้าใจว่าของฟรีเนี่ยจะเข้ามาในวันไหนนะครับสังเกตวันที่ดีๆนะครับเดี๋ยวน้องๆจะงงเหมือนกิจกรรมท่าทางนะครับผมท่าทางเนี่ยก็จะมาวันพรุ่งนี้แล้วนะครับวันพรุ่งนี้เที่ยงคืน นะวันพรุ่งนี้เที่ยงคืนรอกันได้เลยนะครับลงเล่น10ตารับฟรีๆถาวรกันยกเซิร์ฟเลยสำหรับท่าทางเต้นตัวนี้นี่นะครับเคซี่กีตาร์นั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับอันนี้คือได้ถาวรกันยกเซิร์ฟเลยนะท่าทางตัวนี้นะครับผมก็คือ GM แจกในส่วน กิจกรรมโมโคล่าง2นั่นเองนะครับย้ำว่า วันพรุ่งนี้หรือคืนนี้วะเนี่ยคืนนี้เด้นะครับคืนนี้เที่ยงคืนเด้ ก็เป็นวันพรุ่งนี้แหละนะครับผมรอกันได้เลยคืนนี้เที่ยงคืนนะครับผมก็คือลงเล่น10ตารับไปฟรีๆเลยในส่วนนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับอย่าลืมไปกดไลค์ให้พี่กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมแชร์ขึ้นหน้าเฟซกันด้วยถ้าครบ 8,000 ไลค์พี่มีบัตร Garena แจกฟรีๆใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ